ใช่เลยใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะทั้งสามคนวันนี้ได้มาเจอชาวภาคกลาง
หุยสนุก
ภาคตะวันออกเออ
สนุกสนานมากนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลย ก็เดินทางจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่แล้ว
มาที่ บี ที วี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมาแบบว่าไปอัด
ลบลบ
อื
รายการนะคะใช่ค่ะโปรโมทช่องวันของเรา
ม
ใช่ครับ
จากนั้นเราก็ไปเดินสายค่ะไปรถไปเขาเรียกว่าอะไรคะ
รถทัวร์
เออเป็นรถแห่ไปแห่
ขึ้นขบวนแห่
เป็นขบวนแห่เราขึ้นรถแล้วก็แบบว่า
แห่กันไป เออ
แห่นางแมวหรือเปล่า
แห่แห่แห่พวกเรากันเองนี่แหละค่ะใช่
ใช่ ไปพบเจออ่าแฟนๆชาวพัทยานะครับผม
ใช
อืม
แล้วก็แถว่อ่าบางละมุงด้วย
ใช่แล้วก็นาเกลือด้วย
นาเกลือด้วยนะครับผมก็ทุกคนน่ารักมากครับผม
นาเกลือ คนเยอะมากนะ แล้วก็เพิ่งได้รู้ว่ามีคนที่ติดตามละครช่องวันอยู่เยอะมาก
ครับผม
อื
จริงๆ
ครับผม
ม
คือแบบตกใจว่าเฮ้ยเขาแบบได้ดูด้วยจริงๆ โดยเฉพาะพี่ไนกี้เนาะ
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ชาวจังหวัดชลบุรีเนี่ยดูละครช่องวันเรื่องเสือของเราเยอะมาก
อ่าเสือ
เดินไปตลอดทางแบบปักษาปักษา
นี่
ใช่
เออ
เออแบบกรี๊ดกรี๊ด
ใช่ครับผม
แล้วเราก็เลยฝากให้เขาได้ติดตามละครเรื่องใหม่ๆของพวกเราด้วยเนาะ
ใช
ใช
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะ
่
่
เป็นเคหาดดาว
ค่ะ เคหะดาวนะคะที่ออนอยู่ตอนนี้
ครับผมเงาใจ
ใช่ครับเราก็เดินโปรโมทกันตลอดแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชาวบ้านให้การต้อนรับดีมาก
ค่ะ
ของกินไม่ขาดครับ
มาเต็มนะคะ
เต็ม
อิ่มอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว
ครับผมและที่สำคัญนะครับวันนี้นี่ต้องต้องบอกว่าดีใจจริงๆเพราะว่าผมตั้งแต่ที่เราเข้าวงการมานะฮะเราเราอยู่กับเรื่องของการงานข่าวหรืออะไรก็ตามเราก็จะเจอแต่คนที่อยู่ข้างหน้านั่งอ่านข่าวแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช
อืม
แต่พี่ๆต่างจังหวัดนะครับพี่ๆสื่อมวลชนในภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ยเพิ่งได้มาเจอครั้งแรกนะครับ
่ วันนี้ก็
ต้องบอกต้องบอกว่าอย่างโต๊ะนี้นะครับพี่ๆเขาก็จะหลอกหลอกคือร้องเพลงเพราะครับ
ตรงนี้ทำไมคะ รอคลืมร้องเพลงเพราะ
ข้าง
<laughs>
ถ้า
หลังก็สนุกสนาน
ถ้าขอเสียงโต๊ะนี้จะมาเป็นเสียงต่ำๆ
เออ
เออ
อะไรอย่างนี้ครับแต่พี่ๆทุกคนน่ารักมากน่ารักมากครับ
วันนี้แล้วก็ ใช่แล้วก็มาปิดท้ายที่นี่นะคะมาร้องเพลงมอบความสุขกับ
ค่ะ
ใช่ครับให้กับพี่ๆทุกคน
พี่ๆผู้สื่อข่าวนะคะ ของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนาะ
อืม ใช่นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะมีข่าวดีๆก็อย่าลืมส่งให้พวกเรา
ครับผม ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่
ช่องวันเพราะว่าพวก
ครับผม
ะ
เราก็เป็นกลางอยากจะนำเสนอทุกแง่มุมด้วย
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
แม้แม้ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงอย่างแบบนี้ก็ติดตามข่าวสารกันตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปนะคะต้อง
จริงๆค่ะ
ครับ
ขอเรียนเชิญนะคะพี่ตานารากรค่ะ
ครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวของช่องวันของเราขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ เย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
้
สำหรับพี่ๆเราก็เจอกันตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับน้องๆทั้งสามคนทั้งแอนทั้งไนกี้ทั้งตูมตามพี่ขอบใจมากนะคะ
ค่ะ
ขอบใจแทนพี่ๆทุกคนด้วย คือทุกคนจริงๆกินข้าวเสร็จตั้งแต่หกโมงแล้วจะรอ โอ้
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อยากจะเจอกันเอาอย่างนี้ไม่พูดอะไรมากขอบใจน้องๆ แล้วก็เราก็มาในนามของช่องวันนะคะ พี่ๆมาถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยเร็ว
เชิญพี่ๆทุกท่านนะคะถ่าย
แล้วทุกคนมาเลย
มาเลยได้
รูป
มาเลยเรามาถ่าย
เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
รูปรวมกันนะ มาถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยสักภาพเดียวด้วยนะ มามามาทุกคนเลยพี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราจะส่ง
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งรูปนี้ให้เลยนะคะเชิญพี่ทุกคนเลยเร็วๆเร็วเดี๋ยวน้องๆจะได้กินข้าวละเร็วเร็วเร็วน้องๆเดินทั้งวันเลย
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
จะได้ให้พี่ๆพักผ่อนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะนะ
ครับผม
วันนี้สนุกกันไหมคะ
ได้ครับ
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
วันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ มาเลย